อิ่มชื่นใจแล้วค่ะ
ยิ้มให้ดูหน่อยสิคะ ชื่นใจแล้วก็ต้องร้องเพลงให้ฟังสักเพลงสิ
ร้องไม่ได้แล้ว
แต่คนนู้นร้องเหรอ วันนี้บอกร้องไม่ได้
หลำใหญ่
ล้ำใหญ่ กินมังคุดต่อนะคะทุกคน เดี๋ยวจะได้กินยาค่ะ
นั่นหนึ่งนั่นหนึ่ง ตัด เอาตัดครึ่งหรือเอาเต็มเต็ม
อ่าตัดครึ่งก็ได้มั้งเต็มเกินก็
อย่างเงี้ย
อืม
ทำกับข้าวไปดูแล้ว
ใช่เอาตามที่พี่แขกถนัดอ่ะ
ทำที่ไหนเนี่ย
ข้าวค่ะผัดปลานะคะ อะไรลูกโป๋ ไข่ปลา ผัดปลาค่ะทุกคนปลาแม่น้ำนะคะปลาลึงค่ะ ปลาลึงแม่น้ำน่านนะคะ ผัดใส่ขิง กระเทียมพริกไทยกะปิโขก ใส่ขิงหน่อย อืม ใส่ใบโหระพา ใส่พริกใหญ่ นิดหน่อย อืมกินใบโหระพามั่ง สมุนไพร อีก กลางฉันแกะไม่เอี่ยมหรอ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ปลาให้ยายกินเนี่ยแต่ว่าปลานี่กล้างมาเยอะหรอก ปลาเนื้อ ปลาลึงเขาเป็นประเภทปลาเนื้อนะคะทุกคน อืม อืม กินเยอะๆนะคะ อืม น้ำแกงเนี่ยมีความเผ็ดร้อนของขิงของพริกไทย ทำให้เจริญอาหารได้นะคะทุกคน ใช่ไหมขิงอ่ะ เออใส่ไป ทำกับข้าวอะไรก็ใส่ไปหน่อยหน่อยให้ผู้สูงอายุกิน อร่อยไหมคะคุณยาย ขยุกหน้าเนี่ยอร่อยไหมอร่อย อืมเดี๋ยวเดี๋ยวต่อด้วยมังคุด อืม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะทุกคนขาวันนี้ผัดปลาเนื้อปลากินเยอะๆนะคะคุณยาย ฉันต้องหัดแบบ พูดจากับยายเพราะๆหน่อยเนาะจะได้ไม่ต้องโดน เอฟ ซี ด่า ทานเยอะๆนะคะคุณยายอย่างเงี้ยต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหมเนาะ อร่อยไหมคะคุณยาย นี่นะคะทุกคน น้ำแกงเหยาะๆไปหน่อยเออ อร่อยนะจะบอกให้ ยายกินข้าวไม่กินสิคะ ยายฉันก็กินขับกลับเนี่ยเนื้อปลาเป็นปุยๆนะ ใครจะกินข้าวเปล่าได้ล่ะคะคุณ น้ำแกงเหยาะไปเนื้อปลาฉันก็บี้ไปให้ชิ้นเบ้อเร่อแล้วค่ะ แต่ว่าจะมากมายกว่านี้ก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม เขากินได้ตามแค่นี้ ไม่ได้เหมือนพวกเราอะจะได้กินกันเป็น ใช่ไหมล่ะ ข้าวเขาก็ไม่ได้เยอะอะ กินตามกำลังเขาที่ได้แค่นี้ค่ะ บางคนบอกไม่ค่อยกินเพราะว่า ตัวเราเองเรากินเยอะใช่ไหมพอไปเปรียบเทียบกับผู้สูงอายุก็เหมือนเขาไม่ได้กินไงนี่เนื้อปลาเป็นปุยๆเยอะแยะ กินค่ะยายกินข้าวก็กลับนะคะไม่ได้กินข้าวเปล่านะคะทุกคน ฉันคอยดูตักให้อยู่เรื่อยค่ะ นี่เอาขิง
อย่าจับมายัดเข็ม
เค็มใช่ไหมตักมากใช่ไหมเออเอาขิงแสดงว่าเหยาะไปเยอะแล้วยายบอกเค็มแล้วอะอย่าตัก <laughs> โชคเกิน ยายมีหลง บ้างไหมจ๊ะ ก็มีบ้างค่ะ กินได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วน้องอ้อนยายบอกอย่าตักมันนักเค็มเลย ผัดใส่กะปิด้วยนะทุกคนแล้วก็น้ำปลาอีกอะเออ แต่มันไม่ได้เค็มมากก็แต่ว่าถ้าน้ำแกงมันโชกเกินมันก็จะออกเค็มใช่ไหมอืม แก้ตัวนิดนึง ยีดอกไม้น่ารักค่ะ เอฟ ซี นะคะขอให้คุณยายแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะ อืมจะหมดกระมังแล้วค่ะ อืม ยายฉันชอบกระมังข้าวแบบนี้นะคะสะดวกสบายของเขาค่ะ เขาหยิบจับได้มันเบาค่ะ อืม ขนาดไม่หิวนะคะ นี่แหละเนาะ ถ้าไม่ดูอะไรแบบนี้ก็ เขาก็จะกินไม่ค่อยได้ไงทุกคนเราก็ต้องเอาใจใส่นิดนึงเรื่องการกินไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินแล้วก็ ต้องดูแลตอนเขากินด้วยทุกคนคอยตักคอยอะไรต่ออะไรให้บ้าง บังคับกันบ้างอะไรกันบ้างก็ต้องมีบ้างเนาะ ผู้สูงอายุถ้ากินได้ก็ถือว่ามีใช้ไปกว่าครึ่งแล้วใช่ไหมถ้ากินไม่ได้ก็สุขภาพก็จะถดถอยไงพยายามให้แกกินให้ได้สักน้อยเป็นพื้นฐาน จะบำรุงอะไรอย่างอื่นก็ว่ากันไปเนี่ยเนื้อปลาเนี่ยคุณนาย ไม่ใช่
แม่เข็ม
<coughs> มันไม่เค็มมัก เนื้อปลาจะมาเค็มได้ไง เนี่ยเธอไม่ค่อยจะกินเนื้อปลาเนี่ย
เข็มเกลือเจ้
<laughs> <laughs> ไม่เค็ม เอ๊ะเนื้อปลาจะมาเค็มได้ไงอะเนื้อปลาขาวแง่เนี่ย <laughs> เอาข้าวหน่อยไหม
มาเหอะ
กินเนื้อปลาไปหน่อยอันนี้นี่คำคำนี้พอเลย
เค็ม
เค็มเค็มที่ไหนแล้วจืดนะจะไม่กินปลา หมดแล้วเอ้า เนี่ยหมอเขาดูอยู่เนี่ยเขาบอกให้ยายกินปลา ไม่เค็มไม่เค็มมั้งทุกคน เกี้ยงไม่กินปลา พออืมหมด
พอ
อืมพอ เก่งมากตบมือให้ยายหน่อย <coughs> อือหืออือหือ
ขอบคุณค่ะ
ที่ส่งมังคุดมาให้ยาย
คิดถึงมังคุด
ที่ส่งมังคุดมาให้ยาย
กิน
กินอร่อยไหมคะยาย
อร่อย
อืม นี่ค่ะกินข้าวแล้วกินมังคุดนะคะ อืม นั่นเชียว มังคุดเม็ดเล็กๆค่ะเล็กๆดีเม็ดไม่โตไม่ต้องกลัวติดคอนะคะ
หิวอะไรมาวะเนี่ย
มะกรูดเขาบีบน้ำมะกรูดมาให้แล้ว
เนี่ย หนึ่ง
อืม
สอง ใจเนี่ยเห็นมันร่วงเห็นลูกมะกรูด
อืม
เฮ้ยนางเอกมาแล้ว
แล้วหนูก็ต้องจะ
<laughs> อ่ะ
บีบมะกรูดอีกหน่อย
เจ๊
เอ๊ะจะรีบไปไหนหนูผ่ามะกรูดไว้
พี่ อืม อืม
บีบเออได้สองขวดมาให้น้ำหนึ่งก่อนเว้ย